เอาหน่อหนึงนี่เมื่อเนาะหน่อใหญ่เนาะ
จับมันไว้
จับของ
จับกล่องขึ้นขึ้น
นี่ หน่อใหญ่แห้งเนาะนี่เนาะอ๋อ
บักโบ้มันก็นอนอยู่
สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกคนเนาะว่าจะเป็นทั้งในและก็ต่างประเทศ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวสีเนาะ มื้อนี้ก็ <laughs> จะไปอัน ซับเอาหน่อไม้เนาะมาแกงเพราะว่าใกล้จะลงฝั่งไทยแล้วมานี่ก็ ยังบ่ได้กินอันแกงหน่อไม้แบบสดๆอยู่เนาะมื้อนี้เฮาก็จะไปเอา ในกอหน่อไม้เฮาเองเนาะไปไปกันเลยเนาะไปน้องมิว อันนำทางไปอยู่ในกอหน่อไม้เฮา
เพื่อนให้อยู่ท้ายนะ
ฮะ
จำเพื่อนทำบ่ได้
ไปถือเอากุ้งนะมาเสียมมา
เอออีเออเกิน
นี่ ไปกับหลานๆเนาะไป
สีมือที่อันคม
ไปหาหน่อไม้มื้อนี้เนาะ โอ้ยเนาะกินแกงหน่อไม้
ประเทศประไทย
อยากกินอยากกินแกงหน่อไม้อันก่อนก่อนกลับอันอันฝั่งไทยเนาะ
แกง ทุกคนทุกคนอย่าลืมใส่ยานะ
ไปน้องมิวเอาอันเนี้ย เอา
ทุกคนอย่าลืมเพลงนี้ก่อนจะกิน
อันนี้ ไปไป
ไปเถอะ
ไปน้องมิวนำทางผูกไปก่อนอุ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ย
ไปยัง
ไปถึงเลยเนี่ย
ไปซับเอาหน่อไม้กัน โอเคไป
อุ้ยเย็นตับต่อเนี่ย
เบิ้งอย่าอย่าเอาอันนี่มาหน่อย เออให้น้องมิวถือเลย
อีนอ ถุงยางนี่คือไม่ให้มวยถือ อ่ะใส่ใส่เอาไปทำมันเลย
อ่า เลขค่ะ
ว้ายถุงยางคือให้มวยถือนี่ โอ้โย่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 
อย่าอย่าปิดเลขนะ อย่าปิดเลขเลย เอาไปใส่น้องมิว
จะไปเอาหน่อไม้
เอาหน่อไม้บ่
แมน
ป้าถ่ายอันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยล่ะ
มือถุงยางเนี่ย เอาถุงยาง
จับนิ่งๆเด้อเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แบบอ่า
จะงงหมดเลย
เออเดี๋ยวจะเวียนหัวเนาะ
แมน แต่ว่าอันน่ะ
อันนี้เขาไปเอาหน่อไม้อยู่บ้านนั่นของน้องมิวเนาะ
แมนนะทุกคน
พูนบ้านน้องมิวนะน้องมิวขายเพื่อนอยู่
แต่ก็ล็อกเพื่อนไว้อยู่นะทุกคนผู้เห็นว่าหลังคาสีส้มอ่ะทุกคน
แม่นบ่
แม่นแล้ว
ป้าหน่อไม้ลายเนาะนี่เนาะ
หลังคาส้ม แม่
ไปหาเบิ่งป้าขอนี่ก็หน่อมันน่ะน้องน้องมิว
อุ้ยเอาโว้ลักลักเลย
เออ
นี่นอนี่นา
มีวะ
ว้าวหน่อไม้ เบิ่งทาง อันนี้คือเขาที่งามจนล่มเนาะ
อืม
ส่วนส่วนทางที่กำลังจะไปโอ้โยโยโย อย่าตกให้หน้าเลยทุกคนโอ้ ตกตกให้นะ
นิ่งๆนะจ๊ะนิ่งๆนะจ๊ะ
โอเค ฉันจะตกฉันจะตก อ้าวฉันจะตก
นะจ๊ะ
ฉันจะตกจังเลยอ่ะ
นิ่งๆนะจ๊ะ
โอ้
สาว
โอ้โห
สาวๆนิ่งๆนะจ๊ะ
จะนิ่งๆแล้วนี่ จะนิ่งอยู่บ่นะนะ
สาวๆนิ่งๆนะจ๊ะ
โอ้
ถึงแล้วจ้าลงจ้า
โอ้เกือบเป็นลมนะคะ
ลงจ้า
โอ้
ลงจ้ามาถึงแล้วเนาะทุกคนเนาะ
มาถึงแล้วสภาพคนจับนี่น่าจะเอาไปอยู่เลยอะ
มาถึงแล้วจ้า
โอ้เมื่อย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  สภาพนะทุกคน
นี่ใช้อัน ก่อนน้ำไม้ฮะน่ะไป
ก่อนน้ำใหม่จะอยู่หมอฝั่งนี่แล้วก็หมองนู่นอะ
ไป
นี่คือเฮือน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันป้าอันนี้ของน้องมิวว่ะนี่ฮะ
บแมน อันไม่ตู้ปลูกเนาะ
มากระทันกันมากป้า
ไม่ตู้ปลูก
มีหมากระทันนี่
มันตก หมากกระทันกับประตูปลูกได้นี่
พี่น้องหมากระทัน ป้าเมื่อนี้เขามาเอาหน่อไม้เนาะ
แม่นหรือว่าสิมาอันต้มกระทัน
ป้า
ต้มหมากกระทัน
บ้านน้องมิวได้น้องมิว
บ่แม่นอันนี้คือบ้านนี่
บ้านอันนี้บ้านน้องหมวยเนาะใกล้กันเนาะ
แม่น
อาสายไปให้อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ อ่าอันนี้บ้านน้องหมวยเนาะ
ทางนี้ก็จะเป็นทางปีนเขา
เบิ่งอัน พี่น้องเนี่ยหมากกระทันนะ
โอ้ยเนาะ
หมากกระทันน่ะดกแห้งเนาะ
แม่น
โอ้
โอ้ยมันใหญ่ เดี๋ยวสิมาเอาหน่อไม้หรือเอามากระทันนี่
อ่ะเก็บไปเลย เห็นนี่ยังกเอาเบิดเนาะช่วงนี้เนาะ
เห็นงูได้จะเอาเหรอ
น้องมวยให้อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่อันใบนั่นนะ
ซก โอ้ใบยัง
ใบชะพูหรือว่าผักอีเลิศนั่นเองบ้านเฮาเนาะ
ใช่ ผักอีเลิศนี่คือ
เห็นไหม
แม่น
ฮะ มากระทะมาเอาหน่อไม้เนาะ
เฮาย่างไปกันเลยทุกคน
ตอนนั้นที่อัน ที่สาสีมาบ้านตอนนั้นเนาะหมกม่วงโดกโดกเนาะมาตอนช่วงอันเดือนยังก็เดือนมีนาบ่
ตุลาตุลาเหรอ
เดือนมีนาเนาะ
เมษาเหรอมาแล้ว
อ่ะ อันนั้นบ้านน้องนิ้วอ่ะใครเห็นบ้านน้องนิ้วน้องนิ้ว
สองตัว
อันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขึ้นมาอันเล่นน้ำเพิ่นจักเทื่อเนาะอยู่บ้านเพิ่นนี่อันนี้บ้านเพิ่นจะเป็นหลังสองชั้นเนาะ
แม่ เฮ้ยอะไรน่ะสองตัวน่ะ
อันมาหน่อยเพิ่นเดี๋ยวร้อนมาไป
รอดมาบ่ได้นะทุกคน
มาน้องนิ้วมา มานี่ ไปซีก็มาเอาหน่อไม้เนาะ
โอ้ มันก็จะปั่นอย่างนี้แหละมาหน่อย
มาเอาหน่อไม้ไปแกงเพราะว่าใกล้จะกลับแล้วก็ต้องอ่า
ได้กระโดดน้ำหนองนี่
ก่อนอ๋อ
อุ้ยไก่ ไก่เก็ตโตเลยนะ
เอานอกเอาเลยบ่เนี่ย
นี่เอานอนนี่นี่นี่ไว้บักไก่
อ้ามึง หน้าเพิ่นเอานอนนี่ได้บ่
โอ้
อืมนอนนี่กับนอนนี่
เอานอนนี่เป็นอันนี้นอนเดียวนี่
มาหมดเลย
อ้ามาได้ยังไงเนี่ย
ถือเนี่ยมั้ย
มามาน้องมิวอ่ะนี่
แม่นยังอยู่สองตัวเอามาสี่ห้าค่ะ
เอานอนได้เนาะนี่เนาะ
สี่ห้า
เอานอนนี่ได้บ่
เดี๋ยวมาเอาอีกตัว
บ่น้องหมวย
หืม
เอานอนนี่ได้บ่
โอ้เอานอนนั่นเลย
เอาลูกป้า นอนใหญ่นี่
บ้า เอานอนนั่นน่ะใหญ่ชุดกูมู
อ๋อ นอนใหญ่ดีนี่ถ่ายใส่เยอะน้องหมวยใหญ่แค่นี้
เลย มา บ่ได้มึงมาบ่ได้มึงหึงเดี๋ยวได้นี่
โอบาสโรมาลาสรา
ว้าว
นี่ตัวยังก็ขาดจังเลย
อ๋อนอนใหญ่แค่นี้
ว้าวใหญ่กูเฮาอีก
เนาะหรือว่าเอานอนนี่ว่าน้องมิว
อู้ น้อยใหญ่มาก
เอานอนไหนก็ได้
น้อยน้อยมากเลยเอาไม่เอาหรอกอัน
เอานอน
น้อยใหญ่ๆ
เอานอนนี่เลยเนาะ
เออนอนใหญ่ๆพอดีแกง
เดี๋ยวก็ ชับน้องมาแล้ว <laughs> สิได้ชับน้องใหม่อยู่บ่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เดือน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 
มีดำมีดำ
โอ้ดื้อจังเลย
อ่า
สองตัวนี้ทำไมมันดื้อจังเลยตัวแม่กับตัวผู้
จะได้ซับน้องใหม่อยู่บ่นี่เนาะเบิ่งอยู่นี่
นี่จะจับข้อมา
อ่ะ คนบ่ให้ซับเนาะพ่อแม่พี่น้องมึงนี่ซับน้องใหม่นี่
ตีกันตีกันเหมือนเอาเอาเอา
เอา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 
เอา
คนแย่งกันเนาะเอาหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเนาะ
โอ้
จะได้ซับน้องใหม่อยู่บ่นี่เอานอหนึ่งนี่เมื่อนอนอใหญ่เนาะ
อ้าวนอนหนึ่งเมื่อเลยวะ
จับมันไว้ยังไหม ดูสิมาตีกันอ่ะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่นี่จะได้ซับน้องใหม่อยู่บ่นี่
หักเอารถไป หักรถ
ซับคอมา
จะได้ซับน้องใหม่หรือซับข้อหมานี่ฮะจะได้ซับน้องใหม่หรือซับข้อหมาจับมาอยู่จับมาอยู่
สีซับตัวใดวะนี่สองตัวเนี่ยไปต้มกินอ่ะเฮ้ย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 สองตัวนี้ทำไม
อ้านี่ได้แล้วพ่อพี่น้องนี่
โอ้หัวใหญ่โคตร
โอ้จับของอ่ะอันนี้ก็เบิ่งนี่ฮอตกอหน่อไม้เบิ่งหน่อไม้นะใหญ่ใหญ่เนาะผู้แต่ว่าแต่ว่าเขาเอาหน่อนี่เนาะนี่เนาะเอาหน่อนี่ได้เรียบร้อยแล้วนี่อ๋อหน่อบางใหญ่หนึ่งอันนี้เป็นหน่อไม้หยังก็น้องมิวเขาเอิ้นหน่อไม้ไผ่หวานบ่แม่นบ่
แม่
หน่อไม้ไผ่หวานนี่เลยหน่อบางใหญ่คือหน่อเดียวนี่ก็จะกลับเลยเนาะเพราะว่าเบิ่งหน่อบางใหญ่หนึ่งคือจะไปครึ่งหม้อได้เนาะนี่ไปหน่อเดียวนี่ก็อิ่มแล้วนี่อะเอาใส่ถุงอะ
ว่าว่าแล้ว
อันนี้ก็มาของน้องมิวเพิ่นได้หน่อเดียวก็จบเลยเนาะผู้ป้าทางเทิงมันน่ะแหนงมันนอนน่ะเนาะอันนี้ก็หน่อบางใหญ่นึงเพราะว่า <laughs> จะกลับอ่าไทยแล้วคิดอยากหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยแบบมามาหาเนาะซะสิกะ บ้านบ้านสาวสีก็อยู่โน่นพูนอยู่ทางป่าพู้นเนาะแต่ว่าทางออกทางทางนี้อะเป็นเป็นบ้านของอ่าน้องมิวเนาะคือบ่มาถือเอานี่ น้องมา อะ
เอามาไม่ส่งกันเด้อ
เอ๊ะเอาคือออกมาได้จั่งใดน่ะโตโตไปอุ้มเอาบ่
มันมันเข่ามันเข่ามาได้แต่มันออกมาได้อะ
อืม ทุกคนสาวสีจะให้เบิ่งบรรยากาศดีดีลมลมลมเนาะ <laughs> อะ เออ อันนี้ก็อัน มะนาวเนาะโอ้ มะนาวปลูกไว้ อันนี้ก็ ต้นมะม่วงเนาะ อ้าโอ้ บรรยากาศดีดีเนาะนี่ครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อื ม ฟ้าครึมๆ
ฟ้าครึ้มๆเนาะ
อ่ะสิถามแป๊บนึงมา
รอบๆบ้านก็มีแต่ข่ามีแต่ขิงเนาะทางน่ะ มาหาหน่อไม้พี่น้อง <laughs> ก็บ่แม่นมาหาดอกเนาะเพราะว่ามันอยู่ในกอน่ะอยู่ในกอแบบอ่าเราปลูกไว้หั้นนะคือแบบ อยากก็คือแบบมาสับเอาเลยหั้นเนาะ ตอนที่ชะซีมาเดือนอ่ามีนาเนาะทุกคนเดี๋ยวชะซีจะให้เบิ่ง อ่า มะม่วงเนาะ ดกดกตอนชะซีมาตอนน่ะ เอามากระทั่งก่อน
คือคือแม่งหอดหนักงู หนักไงช่ำ
นี่สุดท้าย
อืม
ไม่ให้แล้ว มาใหญ่แค่ไหนฉันก็ไม่ให้คุณอยู่ดี เอาไปเดี๋ยว ตัวนอกมั้ย
อยู่บ้านเราแบบมันเกิดธรรมชาติมันก็จะมีแบบ มีด้วงหรือว่ามี <laughs> มีด้วงหรือว่ามีมีหนอนเนี่ยเนาะ ไปที่เอาไปกลับไป ได้หน่อเดียวนี่ก็จบแล้วระวังหนอนเด้อล่ะเด้อ ขับมอไซค์มาเนาะแต่ว่า พอเรารีบเนี่ยนะทุกคน ป้าน้องมวยป้าออกปะ
เนี่ยมาไว้แม่
อยากกินเนี่ยได้นี่ <laughs> อยากกินแกงหน่อไม้เนี่ยได้นี่ได้ ป้า
เนี่ย
น้องมิวอันนี้คืออหยังนี่ค่ะ หวานบ่ หวานสมุนไพรหรือว่า
บ่แม่นบ่แม่นแก้วมังกร
อ๋อแก้วมังกร แก้วมังกรพี่น้องเพิ่นก็ปลูกไปหมดเลยเนาะอยู่ตามสวนนี่ผู้ อัน หมาก หมากหุ่งหรือว่าหมากมะละกอเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพิ่นปลูกไว้ค่ะอันนี้คืออยู่บ้านน้องน้องมวยเนาะ อันนี้คือบ้านน้องมวย บ้านนั่น บ้านน้องมวยนี่ก็ยังบ่มีคนอยู่เพราะน้องมวยกับอ่าน้องใหม่เพิ่นก็ขึ้นอยู่กับผู้ใดอยู่กับแม่พ่อตู้แม่ตู้อยู่บ้านสาวสีเนาะเพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นก็ทำงานหาเงินอยู่ฝั่งไทยบ่ได้กลับมาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือแบบเก็บเงินเก็บคำได้ก่อนจังซี่นะถึงแบบว่าจะมาอยู่เนาะถึงจะมาอยู่บ้านนะแต่ว่าอยู่บ้านก็ลมๆว่อยๆเนี่ยลมลื่นเนาะ
ฝนที่ตกแล้ว
นี่ ฝนก็จะตกแล้วนะ
ว่าบ่เต็ม
สาวสีก็จะกลับเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือแบบอ่า กลับฝั่งไทยแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็ มาเยี่ยมยาม บ้านแล้วก็พาพ่อไปหาหมอเนาะ พาพ่อไปหาหมอแล้วก็เออสบายใจแล้วอ่า เนื่องจากโรคก็ หมอเพิ่นก็แจ้งเบิดแล้วเนาะว่าเป็นจั่งใดจั่งซี้นะสาวสีก็จะเดินทางสู่ต่อ ไปหาเงิน เนาะ อันอยู่กับพ่อตู้แม่ตู้นั่นช่วยเวียกพ่อตู้แม่ตู้นี่เด้อ สาวบ่อยู่เด้อ
อืม
เดี๋ยวมาสิซื้อขนมมาฝากเนาะอยากกินหยังบ่อยากกินหยังบ่
จะกิน
กินหยัง
สแน็คแจ็ค
สแน็คแจ็คมันคืออะไรอ่ะขนาดชาวซียังบ่ฮู้บ่เคยกินเนาะทั้งนี้สแน็คแจ็คฮู้บ่เลย
นมสแน็คแจ็ค
โอ้ยเนาะพ่อแม่เนาะแซ่บบ่
อืม
แซ่บมันมีความนัว
แซ่บเนาะ
มัน
โอ้มีความนัวเพิ่นน่ะ
มันมีหลายรส
เอ้อเนาะ
ที่หูมากก็คืออันนั้น
ป้าอันนี้เฮาก็กำลังจะกลับเนาะนี่
คือ
อ้อมอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นี่ อ่าจับนิ่งเด้อไปเด้อวันนี้
ลุยโอ้โยโยโย เอาทำไมอยากเรียกไม่เอา ตัวเองอย่างเดียว
นิ่งๆนะจ้าสาวๆ
พาลงคลองก่อน
มันก็จะบอล
อย่าบังนะอย่าบัง
ก็จะบอลนี่นะทุกคนนะทุกคนนะ
โอ้สุดยอดเลยทางนี้เนาะ ฝนตกเนาะ
น่าจะเรียกอะไรเอาปูนมา
ชื่อยังมากินมื้อนี้
กุ้ง
กุ้งด็อก
ปลาหมึก
กุ้งกับปลาหมึกเอ่อมา
เตอร์
แม่
ย่างบ่
แม่น
สลองเนาะมื้อนี้เลี้ยงส่งบ่
แม่
เลี้ยงส่งจะกลับไทยป้าแล้ว
อืม
บุยบ่อยากจะลงนะบุยนี่
อืม
กระโดดน้ำนองก่อนจะเมื่อ ก่อนจะกลับบ้าน กลับไทย
หลานก็บอกว่าไปโหลดน้ำนองกันจังว่า
อันเลี้ยงส่งนะบ่แม่นผู้อยู่พี่ให้เลี้ยงส่งนะ
ตักมีมาปูนะ
อืม
ผู้ลงไปให้เลี้ยงส่งนะ
อืม เลี้ยงส่งอยู่บ้านเนาะ ผู้ที่ลงไปเลี้ยงเลี้ยงส่งอยู่บ้าน
ส่งเสียงเงินมาหา
แบบว่า ใช้เงินเบิดเลยไปหาเงินอีกก่อนบัดนี้ เนาะ
มาแกงเอาท่านได้ไหมล่ะ คือบ่ทานสิไฟ
เด้นี่
ข้างหม้อ มันเป็นอย่างไรเมื่อยถูกไปที่เมื่อย
อันนี้ก็เอาทานใช้เลยเลยนี่เนาะ
ปิ้งเลยสิแม่ ถูกไปกินเป็นลมก็ได้สิ ไปข้างเลย
มันแตกอีกแล้วนี่เนาะพู มันกระโพกเนาะ
แดงนี่บ่
มันถึกไฟมันถึกอันไหม้ที่แบบว่าอันนั้นน่ะ <laughs> เข้าใกล้ก็บ่ได้เนาะบัดนี้เนาะอันนี้เราก็จะมาแกะ หน่อไม้ไปแกงเนาะ หามาหน่อบางใหญ่ผู้ โอ้หน่อใหญ่ดิ
ลิ้นนะบ่ลิ้น
นี่
ที่นี่ไปไกล
โอ้หน่อใหญ่ดิ เนาะ กินแบบ <laughs> กินบ่เทือนนี่ก็ยังบ่เบิดเนาะนี่ หน่อบางใหญ่นะ
เบิด
โอ้หน่อบางใหญ่เนาะ
เฮ้ย
บ่แม่นอัน ใบนี่จะว่าเครื่องหม้อจังเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือบ่ได้เอาหลายหน่อเลยเพราะว่าเฮาซื้ออัน อันนั้นมาแม่ซื้อเห็ดหูหนูแล้วก็ซื้อเครื่องมันมาก็หลายเลยเนาะนี่เฮามาแบบเสริมซื่อนะ เห็ดหูหนูก็หลายอยู่ มาลาวนี่คันบ่กินแกงหน่อไม้นี่ก็บ่ได้เลยเนาะ คล้ายๆแบบว่า อ่า เอฟ ซี ฝั่งไทยบอกว่าหน่อแกงหน่อไม้นี่ก็เป็นอัน signature ของประเทศลาวอะเนาะ <laughs> มาต้องกินกินหน่อไม้แบบนั้น คือมันก็หลายเนาะปลูกไว้ก็หลายหลายเนาะคันบ่กินก็
เดี๋ยวเป็นนัว
ต้องจักแบบนี้ก่อนเนาะ
นัวน้ำตาล
ใส่เงี้ยตอน
ซ้ำก็ว่าตำหู
เข้าแล้ว
อันนั้นมาเขาไม่
มาใส่ยัง
เอาเนาะ
เอาแล้ว
อ้าวห่อเดียว
มันไปเทนมั่วคือนู่นน่ะ
เชนเมนูยังกินอันนี้ค่ะ
เอาว่าย่างไงอันนี้กิน
ย่างเนาะ
ไฟฟ้ามันมาได้อยู่แล้วอยู่ไฟเนาะย่างเสียบไฟมันเนาะอันนี้จังหวะ ย่าง
ป้าหน่อเดียวเนี่ยพ่อพี่น้องโอเคลายนึงเนาะ
มันเกิดน้อยแค่หยดเดียว
อ่า มันบ่น้อยได้นี่เนาะเบิ่งอยู่นี่หน่อบักใหญ่นึงเนาะ
บอกไว้ให้เพื่อนมีเพื่อน
เบิ่งแน่อัน
พี่มาพี่
เฮาก่อนเนาะ
พี่พี่
แบบว่าใส่อุแบบนี้นะเย็นเย็นเนาะน้ำก็
มึงเอาน้ำน้ำมาล้างนะ
เอายัง
มึงมาพี่
เอายัง
พี่เมื่อเตาไฟฟ้าเอาไปพี่ไว้ บอกมันเนี่ยอยู่วางไหน
อันนี้เบิ่งเครื่องซื้อมานะ เนาะ เครื่องซื้อมาแกงหน่อไม้
บ่มีเฮ็ดการ์ตูนบ่
ทางนั้นตำยังได้ทางนั้น
ตำพริกกระเทียม
ตำพริกกระเทียมเนาะแบบว่า
เอาสิมาทำน้ำจิ้ม
อืม
กินกับอัน ยังนะ กินกับย่างหมวย
ย่าง
เออย่างปลาหมึกเนาะกุ้งเนาะ
เบิ่งครัวเฮาก็นั่งแบบนี้เลยเนาะครัวเฮาเนาะ นี่ซื้อมาโหลดอัน มันแตกเนาะถุงเมื่อกี้น่ะ อ่ะอันนี้เราก็ต้มจืดเลยเนาะนี่ ต้มจืดได้เดี๋ยวจังเอาเครื่องมันใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เราก็จะมาตำอันข้าวเบื่อเนาะเขาจะว่านะ เราก็กินนั่นแกงหน่อไม้เนาะ พอละ
ใช้ยังหาใช้นะ
อันนี้ก็ปรุงเอียงแล้วเลยเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวซีจะเปิดให้เบิ่ง นี่ อันนี้ก็ใส่ฟักทองใส่ เห็ดฟางเนาะเห็ดอันอันนั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็หมอก็ยังบ่ทันได้โพสต์ซ้ำหากระปรุงแล้วเมื่อกี้นี้เนาะ เมื่อกี้นี่ก็เสียงแซวๆอยู่ก็เลยบ่ได้สะดวกถ่ายเนาะตอนนั้นน่ะนะเนี่ย อันนี้ก็รอให้หมออันโพสต์ก่อนเนาะ ปิดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจังเฮาจังมาอันนี้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ทุกอย่างเลย